สวัสดีครับ พบกับเรา Adiko คิดถึงงานช่างคิดถึงเรา วันนี้ทางบริษัทมีสินค้าประเภทแคมล็อกชิ้นงานมานำเสนอ โดยทางเราเป็นผู้จำหน่ายแคมล็อกชิ้นงานมาอย่างยาวนานเกือบ ห้าสิบ ปี และซึ่งมีผู้เชี่ยวชาญสินค้าประเภทแคมล็อกชิ้นงานทุกชนิด
Wow.
และมีสินค้าแคมล็อกชิ้นงานแบรนด์ต่างๆมากมาย แต่บอกไว้ก่อน ใครที่ดูคลิปนี้ ติดต่อสั่งซื้อลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
Wow.
แคมล็อกชิ้นงานมี ห้า ประเภทหลักๆ คือ หนึ่ง ประเภทที่หนึ่ง แคมล็อกชิ้นงานแบบกดแนวตั้ง และประเภทที่สอง แคมล็อกชิ้นงานแบบกดแนวนอน และประเภทที่สาม แคมล็อกชิ้นงานแบบเกี่ยว และประเภทที่สี่ แคมล็อกชิ้นงานแบบดัน และประเภทที่ห้า แคมล็อกชิ้นงานแบบดึง และทางร้านเรามีจำหน่ายทุกไซส์ทุกขนาดทุกชนิด ท้ายนี้ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามารับโปรโมชั่นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
Wow.
เราทีมงานผู้เชี่ยวชาญพร้อมดูแลให้คำแนะนำเพิ่มเพื่อนมาที่ ไลน์ แอด แอส ไอ เอ ดี เค underscore เอส ซี หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก สาม สี่ เก้า เก้า และฝากติดตามเราเพื่อได้รับสาระดีๆ รวมไปถึงโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage TikTok YouTube Sornchai and Adiko งานแคมป์อันดับหนึ่ง คิดถึงเรา Adiko สวัสดีครับ